ผ่านไป ไม่กี่วัน จาก มะรุม ที่ไม่มีใบ เจอความแห้งแล้งและ มีหนอนมากิน จนใบไม่มี ตอนนี้ ต้นงามขึ้นครับ มีใบเต็มต้น มะรุมเป็นพืช ที่มีประโยชน์ทุกด้านครับ ใช้ฝัก ไปแกง กินก็อร่อย มีวิตามิน ต่างๆเยอะ ยอดก็สามารถเอาไปจิ้มน้ำพริก กินอร่อย นี่ครับต้น ที่เคยถูกหนอนกิน อันนี้ยังไม่งามเท่าไหร่ นี่ครับแตกกิ่งมาเยอะ ปลูกไว้ สักต้นสองต้นก็เหลือกิน นี่ก็ สองปีแล้วครับ แต่ว่าหนอนมากวนเพราะเราไม่ได้ฉีดยาสารเคมีใดๆ ก็ออกใบดี